สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารนะคะ มาทำหมูนะคะ หมูอบนะคะ อบกับผักที่เยนนี่ปลูกปลูกในสวนนะคะ อันนี้เยนนี่ก็หมักไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หมักไว้แล้วนะคะ หมูหมักไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเอามาอบนะคะ อบกับผักที่เยนนี่ปลูกนะคะ อันนี้คือแครอทคือไม่ได้ปลูกเองนะคะ แครอทแล้วก็มันหวานมันเทศนะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกเองคือซื้อนะคะ อันนี้ มันมันฝรั่งนะคะ ที่จะเอามาใส่ที่ยายนิดปลูกเองนะคะ มันฝรั่งก็จะมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ มันก็จะมีสลับกันไปไม่ไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนเพราะว่าเราปลูกเองเนาะ แล้วก็ บวบนะคะทีนี้ก็จะใส่บวบลงไปด้วยนะคะ บวบ <laughs> ลูกใหญ่หมดไปแล้วนะคะนี่ลูกเล็กนะคะ ว่ามันจะหมดมันก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกเรื่อยๆนะคะคิดว่ามันจะตายแล้วมันก็ยังไม่ตาย อุณหภูมิตอนนี้ก็หนึ่ง สอง สามองศาแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ ออริกาโน่นะคะเพื่อนใบออริกาโน่ยันนี่ก็ปลูกเองนะคะ แล้วก็ โรสแมรี่นะคะโรสแมรี่นะคะ ก็จะใส่เข้าไปนะคะแล้ว ออริกาโน่นะคะ ก็จะมีใบลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆต้นเล็กๆนี่นี่ปลูกไว้ข้างล่างในสวนนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ มีเนยนะคะเพื่อนๆเนยสำหรับไว้ทาไม่ให้มันติดกระทะนะ แล้วก็จะมี น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกคือจะเอามาคลุกเพื่อให้มันมีรสชาติดีนะคะคลุกผักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลยนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจัดก่อน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทาเนยก่อนนะคะเพื่อน ทาเพราะเพราะว่าไม่ให้มันติดนะคะ มันจะได้ไม่ติดนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะ ถูอย่างนี้นะคะเพื่อน ยายนิดยายนิดอยากจะพูดว่ายายนิดถ่ายคลิปนอกบ้านนะคะ มันไม่ค่อยจะ work นะคะเพื่อน คือถ่ายแล้วก็มันมือยายนิดไม่ไม่เที่ยงนะคะ มือมันจะสั่นตลอดเอ่อก็เลยมันจะส่ายไปส่ายมาเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ถนัดการถ่ายนอกพื้นที่นะคะแต่ก็มันเป็นช่วง เอ่อหน้าร้อนอย่างนี้เราเราก็อยากจะถ่ายนะคะเพื่อนถ่ายข้างนอกนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะคลิปคลิปคลิปเอ่อถ่ายนอกบ้านเนี่ยยายนิด ไม่ถนัดจริงๆนะคะ รักกันชอบกันกะ ช่วยดูหน่อยนะจ๊ะ รักกันชอบกันเนาะ เพื่อน หมดหรือเปล่าแล้วแล้วผักเราจะใส่ตรงไหนอะคราวนี้ ใช่ไหมหนึ่งสองสาม สองชิ้นนี้เราจะทำยังไงหรือว่าสองชิ้นเราไม่เอา เอาแค่นี้ละกัน สองชิ้นนี้ยกไว้ ทีนี้เราก็จะมาหั่นมันกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไม่หั่นชิ้นใหญ่เท่าไหร่นะ มันจะสุกยากเนาะ อันนี้ก็จะเอามาใส่อย่างนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยโรย น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็พริกไทยเกลือนะคะเพื่อน ยายนิดเอาหัวมันเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ชอบกินหัวมันนะมันเทศนะคะเพื่อน หรือว่าจะเรียกมันหวานญี่ปุ่นก็ได้นะคะ จะชอบกินผักซะส่วนใหญ่นะ ใครชอบกินเนื้อก็กินเนื้อไปนะคะ ยายนิดจะชอบผักมากกว่านะคะเพื่อน อันนี้คือมันฝรั่งนะคะเพื่อน มันฝรั่ง เราก็จะหั่นครึ่งอย่างนี้นะคะ มันฝรั่งที่ยายนิดปลูกนะคะเพื่อน ก็ ใหญ่ๆเล็กๆปนๆกันนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไม่ได้มาตรฐานนะคะหัวมันของยายนิดนะคะเห็นไหม ก็จะมีตั้งหัวเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะอันนี้เราก็ใส่ไปเลย มันเล็กเนาะเดี๋ยวจะได้ขอเวลาหั่นแป๊บหนึ่งนะคะ เวลามันก็ไปเยอะเนาะไปเร็วมากเลย อันนี้คือแครอทนะคะ ก็จะใส่ตามช่องว่างอย่างนี้มั่งอะไรมั่งนะคะเพื่อน เพราะว่าจะทำแค่ถาดเดียวจะไม่ทำหลายถาดนะคะเพื่อน หัวเล็กๆอย่างนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยหัวมันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเอาอันนี้มั่ง บวบนะคะบวบที่เยนนี่ปลูกนะคะเพื่อน ผักเยอะ ใส่ไม่หมดสรุปแล้วนะคะเพื่อนเราก็ใส่วางๆเรียงๆไปนะคะเดี๋ยวอันนี้จะจัดก่อน สรุปแล้วเราก็ใส่ได้เท่านี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวนี้ก็จะใส่ ออริกาโน่ลงไปนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็โรสแมรี่นะคะ ออริกาโน่แล้วก็โรสแมรี่แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ พริกไทยนะคะ หอม อันนี้มีต้นผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะเพื่อนๆดอกมันนะคะดอกผักชีใบเลื่อยนะคะ อะไรที่มันคิดว่าหอมๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะโรยเกลือนิดหน่อยนะคะเพื่อน โรยเกลือตรงผักนะคะเยนนี่จะไม่โรยตรงเนื้อนะคะเพราะเนื้อเยนนี่หมักไปแล้วนะคะเพื่อน จะโรยลงตรงผักนะคะเพื่อน แล้วก็พริกไทยนะคะ ตรงผักนะคะ โรยให้ทั่วๆนะคะ ชอบพริกไทยก็จะใส่เยอะๆหน่อยนะคะเพื่อน แล้วก็จะโรยใส่ด้วยน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนเทลงไปเลย เพื่อนเห็นไหมคะ นี่คือน้ำมันมะกอกนะคะ ก็มันก็จะกรอบนะคะเพื่อนพอแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจนนี่ก็จะยกออกจากเตานะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่า น่าทานแค่ไหนนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะไม่เอาเข้าใกล้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมันจะระเบิดนะคะเพื่อน เดี๋ยวเจนนี่จะยกออกจากเตาก่อนนะคะ อย่างนี้ก็ยกออกจากเตาแล้วนะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะชิมดูแล้วนะคะอร่อยมากเลยนะคะหอมโรสแมรี่แล้วก็ อะไรนะอีกอันหนึ่งจำชื่อโอ้ยสมองนะคะสมองไม่ไปเลย อ่ะมาดูกันนะคะ นี่คือเนื้อนะคะเพื่อน ก็สวยงามน่าทานมากนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ เนื้อชิ้นใหญ่ๆนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ มันฝรั่งมันหวานแล้วก็หัวหอมนะคะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ